พันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ซีรีส์การรักษาของพระเจ้าสำหรับการถูกปฏิเสธ ตอนที่หนึ่ง พระเยซูทรงมองเห็นคุณ การถูกปฏิเสธคือ ความรู้สึกถึงการไม่เป็นที่ต้องการหรือไม่ได้รับการยอมรับ พวกเราส่วนใหญ่มีประสบการณ์การถูกปฏิเสธไม่ครั้งหนึ่งก็หลายครั้ง สิ่งที่ตามมาคือ ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดทำให้เกิดบาดแผลในจิตใจอย่างถาวร ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม นอกจากนี้การถูกปฏิเสธยังทำให้เกิดบาดแผลอื่นที่เกี่ยวข้องได้แก่ ความรู้สึกถูกทรยศและอับอาย แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ คำสาปแช่ง อันเป็นผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้จากการถูกปฏิเสธ เนื่องจากความสัมพันธ์ที่แตกสลาย บางครั้งการถูกปฏิเสธเป็นบาดแผลลึกและเจ็บปวดมาก จนจิตใจปฏิเสธที่จะจดจ่อกับสิ่งนั้น แต่คุณจะรู้อยู่เสมอว่ามีบางสิ่งอยู่ที่นั่น แม้มันจะลึกเกินกว่าความนึกคิด ลึกเกินกว่าระดับเหตุผล ลึกเกินกว่าความทรงจำ แต่มันยังอยู่ที่นั่น อยู่ในวิญญาณของคุณ พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบสาม อธิบายเรื่องนี้ไว้ว่า
จิตใจที่เป็นสุขทำให้หน้าตาสดใส จิตใจที่ร้าวรานทำให้ดวงวิญญาณแหลกสลาย
นอกจากนี้ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบสี่ ยังได้กล่าวถึงผลกระทบของดวงวิญญาณที่แหลกสลายไว้ว่า
กำลังใจทำให้ยืนหยัดได้แม้ในยามเจ็บป่วย แต่เมื่อใจแหลกสลายใครจะทนได้
วิญญาณที่แช่มชื่นช่วยให้คนก้าวผ่านความยากลำบากต่างๆได้ แต่วิญญาณที่แหลกสลายทำให้ทุกส่วนของชีวิตสูญสิ้นพลัง สังคมของเราในทุกวันนี้กำลังทนทุกข์กับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่แหลกสลายมากขึ้น อาจารย์เดเร็ก ปรินซ์กล่าวว่า
ผมเชื่อว่ามารมันรู้ล่วงหน้า มันรู้ว่าพระเจ้าต้องการใช้คุณ ซาตานมันกลัวสิ่งที่คุณจะเป็นในพระคริสต์ มันจึงโจมตีคุณก่อน ดังนั้นไม่ต้องท้อใจ จากประสบการณ์ของผม ผมพบว่า คนที่มาจากที่ต่ำสุด มักจะไปสิ้นสุดตรงที่สูงสุด ผมอยากอธิบายถึงความรู้สึกที่พระเยซูมีต่อคุณด้วยมัทธิว บทที่ เก้า ข้อที่ สามสิบหก
เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนก็ทรงสงสารเขา เพราะพวกเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่ง เหมือนลูกแกะขาดคนเลี้ยง
ไม่ว่าความรู้สึกของคุณจะเป็นอย่างไร เหนื่อยหน่าย ท้อแท้ใจ ผิดหวัง สับสน หวาดกลัว วิตกกังวล หรือหนักหน่วง พระเยซูทรงมองเห็นคุณเหมือนกับที่ทรงมองเห็นประชาชนเหล่านั้น พระองค์ทรงสงสารคุณและทรงรอที่จะรักษาส่วนที่คุณเจ็บปวดมากที่สุด คุณคงเคยเห็นเด็กเล็กที่อยู่ในอ้อมแขนของพ่อ มือเล็กๆที่กำปกเสื้อแจ็คเก็ตของพ่อ ในขณะเดียวกันศีรษะของเด็กน้อยก็ซบอยู่บนหน้าอกที่แข็งแรงและอ้อมแขนที่สามารถปกป้องได้ของพ่อ แม้จะมีความเครียดหรือความกดดันต่างๆอยู่รอบตัว แต่เด็กคนนั้นก็ไม่หวั่นไหวหรือหวาดกลัว ใบหน้าของเขาแสดงถึงความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยอย่างเต็มที่ในที่ที่เป็นของเขา นั่นคือ ในอ้อมแขนของพ่อ พระเจ้าทรงออกแบบลักษณะธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อว่าเด็กทารกทุกคนที่เกิดมาในโลกจะหิวกระหายความมั่นคงปลอดภัยนี้ บุคคลใดก็ตามที่ไม่ได้รับความรักเช่นนี้ ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีบาดแผลจากการถูกปฏิเสธ และบ่อยครั้ง ก็มีบาดแผลของความไว้วางใจที่ถูกทรยศด้วย การรักษาที่คุณจะได้รับจากพระเจ้าคือ การยอมรับผ่านทางพระเยซู ดังที่เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่หกได้กล่าวไว้
เพื่อจะให้เป็นที่สรรเสริญสง่าราศีแห่งพระคุณของพระองค์ ซึ่งโดยพระคุณนั้น พระองค์ทรงบันดาลให้เราเป็นที่ชอบพระทัยในผู้ทรงเป็นที่รักของพระองค์
เมื่อคุณเข้ามาหาพระเจ้าผ่านทางพระเยซู คุณจะได้รับการยอมรับและความโปรดปรานจากพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงได้รับ และนี่คือวิธีการรักษาจากพระเจ้า พระองค์จะทรงรักษาอย่างถอนรากถอนโคนโดยมุ่งตรงไปที่รากของการถูกปฏิเสธ คุณผู้ชมที่รัก ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณอาจต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ และคุณอาจเลือกใช้วิธีการมากมายเพื่อขจัดความทุกข์ทรมานนั้น เช่น การปฏิบัติกิจทางศาสนา จิตบำบัด ศิลปะบำบัด หรือแม้แต่พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ จนรู้สึกเหมือนกับว่าความเจ็บปวดนั้นทุเลาลง แต่ในความเป็นจริงบาดแผลนั้นยังคงอยู่ มันซ่อนตัวอยู่ภายในคุณ เพราะทุกกิจกรรมที่คุณเคยทำเป็นเพียงการโค่นที่ลำต้นเท่านั้น แต่รากของปัญหานั้นยังคงอยู่
บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดี จะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ
มัทธิวบทที่สามข้อที่สิบบันทึกไว้เช่นนั้น เราเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากได้รับการรักษาจากพระเจ้ากันแล้ว แต่ก่อนที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์ คุณต้องเข้าใจความจริงเกี่ยวกับสภาพธรรมชาติของการถูกปฏิเสธก่อนว่า การถูกปฏิเสธนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเรามาช่วยกันค้นหารากนั้นในคลิปตอนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ